ต่อต่อพี่แล้วต่อต่อครับนี่ต่อยังสองควักกันนี่ยังสองมือนี่
ขายได้วะขายได้วะขายขายขายต่อ
ต่อต่อเนี่ย เลือกสองอันสุดท้ายแล้วข้อดีก็เสือเม็ดตึงมันยังไม่ก็ช่วยผมค่ายหมัดยี่สิบตึงนี่เลือกสองอันสุดท้ายแล้วตาผมค่าย
ขายมาตะ
สามสิบพอค่ายมาอีเม็ดแล้วนี่เอาหมดเต็มเม็ดข้างล่างไอ้ถูกมาเต็มแจ็คถึงนี่ค่ายหมัดยี่สิบตึงนี่ว่ามันดีเม็ดแล้วเขาเหลือกันเม็ดแล้วเราช่วยยังไงล่ะ ไม่ช่วยอะไรแต่
เออ
สามสิบตีสามสิบ
ต่อได้เหรอ
สามสิบ
สามสิบ
ครับ
กินทุกกินทุกวันนี่ในตู้เย็นอย่างอยู่เต็มเลยดูไอ้แต่ก็ไม่รู้ช่วยปลื้อในตู้เย็นเต็มบ้านใช่ไหมเด้ไม่เจ๋เล่นไงโย
ช่วยผมพี่แต่เรา จนใครไม่ผมช่วยตลอดเนี่ยอะไรผมก็ช่วยไม่มีผมขายต่อกันช่วยพี่อะ
มันควักมันมันควัก มันควักด้วยควักอ้ามนั่นแหละแต่ว่ามันมีอยู่แล้วมันกินทุกวันเด้ทั้งลูกในตู้เย็นเต็มตู้เย็นโน่
ในตู้เย็นมันต้องมีผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อเอาแต่ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่ออะไรนี่
เต็มตู้เย็นแม่
ตู้เย็นยังในตู้เย็นยังไง ฮะ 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 ในโต ในโอ้กีตาย ว่าไม่ใช่ไหมในในไม่ใช่ไหมได้ต่อได้ยังตายในไม่มีแม็กในตู้เย็น ไม่เชื่อก็บอกไม่เชื่อไม่ต้องมาบอกว่าเจ้าในตู้เย็นยังเจ้านู่นเจ้านี่ไม่เชื่อก็บอกไม่เชื่อฝากครับ
เหลือทุ่งเจอไม่เจอ แต่ไม่เจอต้องหยิบไปแล้วได้
แล้วก็บอกเลยบอกเลยบอกเลยว่าไม่เชื่อไม่มีตังค์ก็บอกเลยไม่มีตังค์ไอ้ไม่มีตังค์อีเธอก็บอกไม่บอกในตู้เย็นในตู้เย็นเอาไปเอาเอาไปเอาเลยกูไอ้กูไอ้
ซึ่งมัน
เอาไปได้ละกูไอ้กูไอ้ เอาไปได้กูไอ้ มันในตู้เย็นยังไง หลักกันได้หลักกันได้หลักกันได้ แพ็คเลย รุ่นรุ่น
เพียนว่าพลื้อ มาตึงอีค่าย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 ปักเรียอะไรกัน อ๋อมีกันลาวบอกกาค่ายต่อแบบนี้ นัก